พระมารดาทั้งห้าภาค จะได้เสด็จขึ้นประทับเสมอเทียบเปิดโภคทรัพย์ โอมเจมหาลักษมีมาตาประเทวี ขออวตารแห่งองค์พระแม่ทั้งห้าอวตารเป็นองค์พระมหาลักษมีเปิดโภคทรัพย์ เป็นมหามงคลญาณบารมีณบัดนี้ อุทยาน น้อมนบบูชาพระแม่เจ้าพระมารดาพระอวตารปางหนึ่งแห่งองค์พระแม่เจ้าพระมหาลักษมี ทั้งห้าพระตำหนัก บัดนี้จะได้ขอนอบน้อมบูชาอัญเชิญเจริญดังสายญาณบารมีแห่งพระมารดาพระมหาลักษมีจะได้เสด็จลงมาประทับ น้อมประนมกราบก้มบูชา เชิญพระแม่มารดาโอมเชมาตา พระลักษมี โลกราบวิงวอนขอพระพรดังบารมีเชิญญาณแม่นี้ พระลักษมีเสด็จลงมา เปิดเงินเปิดทองเปิดโภคาทรัพย์ให้ลังไหลเนืองนองดังทองพระคลังองค์พระแม่มารดา เชิญมหาลักษมีพระแม่เทวี เสด็จยาตราลูกราบบูชา โอมหาวราลักษมี ละเชิญพระแม่ มารดาอีกองค์พระศรีอุมา ปางอวตารขอพระพร ลูกราบไหว้ ละยอกอน ละขอพระพรน้อมอัญชุลี บูชาศรีอุมารักษมี บูชาสลัสวาตีลักษมี บูชาสันโตชิมาตารักษมี บูชานารายณ์รักษมี บูชาธรณีลักษมี และเชิญพระแม่พระแม่มารดาเปิดทรัพย์สินเงินตรา โลกน้อมวันทาละขอพรชัยกราบไหว้วิงวอนนอบน้อมยกอ้อนขอพรวอนไหว้ ถวยเทพประทาย ลูกกราบไหว้นอบน้อมอัญเชิญ และเชิญพระแม่ทั้งห้าลงประทานทรัพย์สินสนินคานให้ไหลเนืองนองสู่พื้นธรณี ตำหนักปู่พุทธชงคำแสนเรื่องร้องขอพรบารมี เชิญญาณดีที่ เฮ เฮฮาชาสรามนา ฮาชา เฮ อัญเชิญพระแม่มารดาอัญเชิญพระแม่มารดาพระศรีอุมาพระรักษมีฮิลาลาลาฮิลาลาลา
รอรอ
บูชาขอพรพระแม่เจ้า บูชาขอพรพระมารดา จะจะเชิญเชิญเชิญและสรรเสริญและเชิญแม่มารดาข้านี้บูชากราบไหว้วันทาขอพระพรอัญเชิญสันโตชิมาตาอัญเชิญสันโตชิมาตาพระแม่มารดาพระลักษมีฮิลาลาลาฮิลาลาลา
เจมาตากี
กราบไหว้บูชาพระศรีอุมาประทานพรดงไผ่เหลืองรองกราบไหว้วิงวอนและขอพรอัญเชิญพระศรีอุมาปากน้ำปราณพระศรีอุมาปากน้ำปานข้างน้อบูชาขอบารมีฮิลาลาลาฮิลาลาลา
ศรีอุมาแห่งหาดใหญ่ อีกจังพระศรีอุมาแห่งหาดใหญ่จ้ะ
แม่ธรณีพระลักษมีคานีบูชา ลักษมีนารายเนื้อทองเชิญมาประทานพรชัยกราบไหว้ขอพรบอนไว้ลูกนี้ขอพรบอนไว้เทพไทยละบสีอุมาลาลาลาพระลักษมี สีอุมาลักษมีสรัสวาตีพระมหาเทวี
แม่จ๋า
จ้า ฮ่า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 โอ ฮาริโอมฮาริโอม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 ละบูชา มหาลักษมี และนบัดนี้บูชา เชิญพระแม่มารดาสโตชิมามหาราณี ธรณีลักษมี สีอุมาเชิญมาเสด็จลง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 มา เสด็จลงมา เสด็จลงมา เสด็จลงมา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  ท่านนี้กระไปวิ่งวนนครพระพรไปวนบูชาเชิญพระแม่มันดาสีอุมาพระรักษมีกราบไหว้วิงวอนขอพระพรสารวตี ขอพรเทวีมหาราณีคณีบูชาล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 า ฮิลาลาลา ฮิลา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 ฮิลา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 ฮิลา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  ท่านนี้กลับไปวิ่งวนนครพระพรไปวนบูชาเชิญพระแม่มันดาพระมาตาพระรักษมี ราบวิงวอนขอพระพรบารมี ขอพรพระแม่เทวี ลักษมี ทั้งห้าภาคอวตารเจมหาลักษมีเดวีเจ มาตาเก เจโฮ